หลายคนก็อาจจะ ไม่ได้สนใจโลก โนสน no care อะไร ผมบอกวันนี้คนที่ไม่สนโลกก็เท่ากับคนที่หลุดจากโลกครับ เพราะโลกจะไม่เคยสนใจคุณเลย วันนี้โลกไม่ได้ไปตามติดพวกคุณนะครับ มีแต่พวกคุณเท่านั้นแหละที่มาตามติดว่าโลกเขากำลังทำอะไรอยู่ อย่าเข้าใจอะไรผิดๆนะครับ วันนี้ใครไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันเท่ากับคุณออกจากนอกโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้ คุณอยากมีชีวิตที่ดี คุณอยากมีสังคมที่ดี คุณต้องอยู่ในโลกของปัจจุบันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ เช้าวันนี้มาที่โคกหนองนามาทำการให้อาหารปลา ก็รู้สึกมีความสุขนะครับ เวลามาที่นี่ มาเห็นปลาที่เราเลี้ยง มาเห็นต้นกล้วย มาเห็นท้องไร่ท้องนา ด้านหน้าผมเป็นท้องไร่ท้องนา ของพี่น้องของชาวบ้าน แล้วเมื่อเรากวาดสายตากลับมามองโคกหนองนาที่เราทำมันก็เห็นความแตกต่างครับ ท่านผู้ชมมองไปด้านหลังผมก็คงจะเห็นท้องนาเยอะแยะ แต่ในส่วนที่เป็นโคกหนองนาก็มีเพียงไม่กี่ไร่เท่านั้นเองครับ แต่นี่คือสิ่งที่ผมคิดที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่แตกต่าง อาจจะช่วยให้ใครหลายๆคน ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวโคกหนองนา พี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับ ขอให้พวกเราสามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย ให้มุมมองช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า ในสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ย พวกเรายังมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จในการทำอาชีพทำหน้าที่การงานหรือไม่ เพราะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไว ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันที่สูงอยากจะให้คุณหมอแนะนำวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราได้คืออะไร ผมอยากให้พวกเราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็เปิดมันแล้วก็เลื่อนสไลด์ดู หาสาระสำคัญให้ได้ ดูเรื่องราวต่างๆ เอาเรื่องที่เป็นประโยชน์ เรื่องที่มันไร้สาระเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ลดเวลาลงในการที่จะเสียเวลากับมัน แล้วจงไปมองหาโอกาสที่อยู่ในโทรศัพท์ให้เจอ ผมเชื่อว่าวันนี้ใครหลายๆคน เกิดความสำเร็จเกิดความร่ำรวยจากการใช้โทรศัพท์ วันนี้ผมก็คิดว่าคนไทย น่าจะลองมาหาโอกาสจากการใช้โทรศัพท์เพื่อการสร้างเงิน พวกเราทุกคนมีโอกาสเสมอนะครับ วันนี้พวกเราทุกคนมีโอกาสเสมอ ซึ่งมันแตกต่างจากในอดีตเยอะครับ ในอดีตถ้าไม่ได้มีพ่อแม่ที่ร่ำรวยถ้าไม่ได้มีต้นทุนที่สูง โอกาสที่จะมาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแบบในทุกวันนี้ยากครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โหผมทึ่งเลยนะครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาเด็กๆไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านอะไรก็ดี มาทำคลิปมาไลฟ์มานำเสนอ กับประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ผมชื่นชมนะครับสำหรับคนที่ได้ออกคลิปต่างๆมันคือความพยายามครับ หลายๆคนไม่เคยอยู่หน้ากล้องเลย หลายๆคนไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้ตัวเองจะมาเป็นดาราในโทรศัพท์มือถือได้ แต่จากการเรียนรู้จากการพัฒนาจากการฝึก ก็ทำให้หลายๆคน กลับประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงในการที่จะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา และเมื่อเรามีตัวตนมันก็ย่อมทำให้เราสามารถที่จะหารายได้ จากคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ คนทั้งโลก เพราะวันนี้ตัวตนของเราสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นเลยว่าวันนี้เราต้องมีสินค้า สารพัดเยอะแยะ แต่วันนี้แค่ตัวตนเราสามารถทำให้คน รู้จัก ทำให้เกิดคนรักเราทำให้เกิดคนติดเรา แค่นี้ก็สามารถสร้างชีวิตได้แล้วครับสามารถที่จะสร้างอนาคตได้อย่างดีเลย แล้วทีนี้วิธีการที่จะทำให้พวกเรา มีตัวตน ทำให้พวกเรามีชื่อเสียงในโทรศัพท์มือถือในโซเชียลมีเดียทำอย่างไร ผมว่าวันนี้คนเราเกิดมามันมีหลายสไตล์ สีมันยังมีหลายสี ความชอบของคนไม่เหมือนกัน ผมไม่อยากให้พวกเราไปยึดติดไปฝังหรือไปคิดว่าคนส่วนใหญ่ชอบแบบนี้ มันไม่เสมอไปครับ ถ้าอย่างนั้นคนทุกคนก็ต้องชอบผู้หญิงคนเดียวกันผู้ชายคนเดียวกันสิครับแต่ทำไมถึง มีการชอบที่แตกต่างกัน เหมือนกันครับเสื้อผ้า บางคนชอบสีขาวคนนี้ชอบสีดำ บางคนชอบกระโปรงบางคนชอบกางเกง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำวันนี้อาจจะไปโดนใจใครบางคน เราบอกไม่ได้ครับว่าคนทั้งโลกมีหลายพันล้านคนมากกว่า 3,000 ล้านคนเนี่ย วันนี้เขาอาจจะชอบสไตล์เราก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดเผยตัวตนให้คนอื่นเห็นให้โลกได้เห็น นี่แหละคือโอกาสและอนาคตของพวกเรา และสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือ วันนี้พวกเราต้องทิ้งสิ่งที่พวกเราเคยได้ยินหรือเคยเรียนรู้หรือซึมซับวัฒนธรรมมา พวกเราต้องอยู่กับโลกปัจจุบัน ความคิดแบบเดิมๆมุมมองแบบเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้ในโลกปัจจุบัน เพราะวันนี้ มันเป็นการผสมผสาน จากหลายๆสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ Gen Z Gen Z อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นเทคโนโลยี ที่รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นระบบ AI ระบบการประมวลผลต่างๆ Chat GPT อะไรสารพัดนะครับ หรือระบบอุตสาหกรรมที่มันแตกต่างจากอดีต หรือวัฒนธรรมแนวความคิด ของคนรุ่นใหม่ซึ่งแตกต่างจากอดีตมาก เพราะฉะนั้นวันนี้การที่พวกเราจะอยู่ได้การที่พวกเราจะ สร้างอนาคตในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตคือ เราต้องเดินไปพร้อมกับมัน วันนี้ถ้าพวกเราหลายคนยังหลงกับอดีตยังยึดติดกับอดีตและไม่เปลี่ยนแปลงให้ทันโลก พวกเราก็มีโอกาสที่จะตกขบวนรถไฟหรือสูญพันธุ์จากโลกนี้ไป พวกเราต้องมองว่าวันนี้เด็กเขามีแนวคิดเขามีมุมมองอย่างไร แล้วพวกเราก็จะต้องทำอย่างไรที่จะให้เราเดินไปกับเด็กๆเหล่านี้ได้ นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปวันนี้พวกเราทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ เราจะหลับหูหลับตาเราจะปิดโลกทัศน์ตัวเองโดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งต่างๆที่มันกำลัง เข้ามาในชีวิตเราไม่ได้ครับ หลายคนก็อาจจะ ไม่ได้สนใจโลก no สน no care อะไร ผมบอกวันนี้คนที่ไม่สนโลกก็เท่ากับคนที่หลุดจากโลกครับ เพราะโลกจะไม่เคยสนใจคุณเลย วันนี้โลกไม่ได้ไปตามติดพวกคุณนะครับ มีแต่พวกคุณเท่านั้นแหละที่มาตามติดว่าโลกเขากำลังทำอะไรอยู่ อย่าเข้าใจอะไรผิดๆนะครับ วันนี้ใครไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันเท่ากับคุณออกจากนอกโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้คุณอยากมีชีวิตที่ดีคุณอยากมีสังคมที่ดีคุณต้องอยู่ในโลกของปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้น ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ใครหลายๆคนได้เอามาคิด ได้เอามาปรับใช้กับตัวเองและพัฒนาตัวเอง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ